พอดีคำเลยนะฮะ
อืม
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อืม
คำเดียวไม่พอ เบิร์ดกะฮาร์ทอยากจะมาข้อรีวิวเมนูใหม่ของ
วู อืม yummy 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 yummy
ร้าน ตามใจปรารถนานะฮะ as you wish นะครับของท่านถนัดแดก
อืม
นะฮะอันนี้เป็นเมนูที่มีชื่อว่า
<laughs>
หมูหันคาเวียร์
คาเวียร์เออ
นะครับวิธีทานก็ง่ายๆครับ เราก็จะตักเนี่ยครับนะฮะ
เออ
อ่า เกรวี่
เดี๋ยวมึงตายให้กูด้วย
เดี๋ยวเอาเอาเอา demonstrate เดี๋ยวเราจะ demonstrate ให้นายดูก่อนว่า
เอาเหรออ๋อ
this is how นะ it's consumed
เฮ้ยนี่ก็ก็กินพร้อมกันเลยนี่ไง
นะครับ นะนี่นะฮะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
นะฮะ
นี่อ่ะพร้อม
หน้าตาอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนะ แล้วก็นำเอาเข้าปากเป็นเป็นพอดีคำเลยนะฮะ
อืม
อืม อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อืม อืมอืม
หมูหันหนังกรอบที่เด็ดคือคาเวียร์
อืม
แล้วมีปิดทองด้วยนะฮะอร่อยฮะ ทานคำเดียวไม่พอ ต้องทานอีก มาสั่งมาลองได้นะครับที่ตามใจปรารถนาครับเย
มาเลยครั้บผม